ใครเข้ามาเห็นอาจารย์พูดจาพูดจาดีชอบใจก็แชร์นะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะ กด subscribe กดกระดิ่ง นะผมก็ไปไม่ได้ถามว่าอยากไปนะไปไม่ได้ไปแม่งก็จับนะเดี๋ยวก็อาจารย์เชิญสนสำราญราษฎร์ พากูไปสำราญราษฎร์อีกแล้ว นะกูก็ต้องไปติดคุกกับทนายอานนท์ไหม นะเอ่อใครตาใครอยู่ในเรือนจำกันในเพชรเพนพงเพนกวินบวกกับห้าเท่ากับคุณรัฐประหารทีคุณอยู่สิบสามปีไหนบอกคุณไม่สืบทอดอำนาจคือมันชัดเจนรัฐธรรมนูญมันสืบทอดอำนาจมันร้อยเปอร์เซ็นต์
เท่าไหร่
ควายยังรู้เลยอ่ะ อย่าว่าแต่คนเลย นะนะควายก็รู้มันรู้เลยอ่ะมันมันสืบทอดอำนาจ ไอ้สองร้อยห้าสิบเนี่ยตัวเขาเรียกตัวปัญหาของบ้านเมืองเลย นะสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยตัวปัญหาบ้านนี่พูดชัดๆเลยอ่ะ เลือกตั้งกี่ครั้งก็ต้องแพ้พลเอกประยุทธ์ นะ อ่านะครับ นะครับแพ้ตลอดเพราะอะไรพอถึงเวลาจะเลือกนายกอ่านะครับก็ยกมือกันเสร็จพอยกมือเสร็จก็ต้องไปเอาคะแนนสวอีกสองร้อยห้าสิบและอีกสองร้อยห้าสิบนี่เสียงไม่แตก มันมาจากพวกคณะรัฐประหารเลือก ก็สองร้อยอ่าสมมติว่ามีสองร้อยห้าสิบเลือกนายกอไก่เป็นนายกสมมตินะ เอ่อฝ่ายพลเอกประยุทธ์อาจจะมีสักร้อยหกสิบอ่าร้อยหกสิบเอ็ดหกสองเสียงสวอีกสองร้อยห้าสิบพลเอกประยุทธ์ก็ได้เป็นนายกอีกเป็นจนตายจนกว่าจะเป็นพวกเส้นเลือดในสมองแตกตาย นี่คือความเอาเปรียบของรัฐธรรมนูญในปัจจุบัน ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก นะครับ นะครับนี่คือเรื่องเรื่องใหญ่นะเรื่องเรื่องเรื่องสวเนี่ยมันต้องปิดสวิตช์ต้องโละทิ้งไปไม่ควรจะมีถ้ามีมันต้องมาจากการเลือกตั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่มาจากพวกคณะรัฐประหารไปคัดเลือกมาแล้วก็แต่งตั้งแล้วก็มีอำนาจเบ็ดเสร็จ นะคุณไม่ได้มาจากประชาชน คุณมาจากพวกคณะรัฐประหารนะคุณจะไม่มีอำนาจจะมาเลือกนายกนายกทำไมนะ นะครับแล้วทุกวันนี้ก็วุ่นวายเนี่ยนะทำเป็นบัตรสองใบ นะครับมีทั้งบัตรอะไรเลือกสสเขต ปาร์ตี้ลิสต์อะไรต่ออะไรต่างๆพรรคการเมืองเป็นยี่สิบสามสิบพรรคเป็นไงบริหารได้ไหม มีไอ้พวกปัดเศษไอ้พรรคเสียงเดียวบ้างอะไรบ้างพวกขายตัวพวกอะไรเต็มไปหมดไอ้พวกสสขายตัว อยู่ฝ่ายค้านชนะเลือกตั้งมีคนซื้อไปสามสิบล้านสี่สิบล้านย้ายไปอยู่รัฐบาลไอ้พวกหน้าด้าน ไอ้พวกขี้เลื้อนเต็มไปหมดหมาขี้เลื้อนเต็มไปหมด เต็มไปหมดเลยตรงนี้เป็นไง รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็เหนื่อยนะเต็มไปพวกพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคปัดเศษอะไรอะไรก็โอ้ยวุ่นวายไปหมด นะ แจกกล้วยกันไม่รู้ยังไงอ่ะ ถ้ากล้วยไม่พอก็โหยหวนอู้นะครับนะครับนี่คือนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองปัจจุบัน เข้าใจนะฮะชัดเจนไหมอาจารย์พูดเนี่ย เออ นะครับนี่คือบ้านเมืองเราเพราะฉะนั้นสิบเก้า สิบเก้ากันยาเนี่ยเขาถึงต้องไปยกนิ้วกัน ถามว่าผมไปไหมจริงๆถ้าถ้าเลือกได้เนี่ยผมก็อยากจะไปแต่ไปไม่ได้ไปเดี๋ยวแม่ก็จับกู นะพอจับกูเสร็จแล้วใครจะมาไลฟ์สดให้พี่น้องกูฟังพี่น้องกูก็เยอะเลยเป็นล้านด้วย นะผมก็ไปไม่ได้ถามว่าอยากไปนะไปไม่ได้ไปแม่ก็จับนะเดี๋ยวอาจารย์เชิญสนสำราญราชเฮ้ยเหี้ยพากูไปสำราญราชอย่างเงี้ย นะกูก็ต้องไปติดคุกกับทนายอานนท์ไหม นะเอ่อใครตาใครอยู่ในเรือนจำกันในเพชรเพนก้งเพนกวินอะไรเนี่ย นะผมไม่ไปแล้วครับผมก็นั่ง ให้ความรู้กับประชาชนภายใต้รัฐธรรมนูญ เวลาพูดแล้วก็ต้องระวังภายใต้รัฐธรรมนูญไว้ ไม่ละเมิดกฎหมายท่องไว้ท่องไว้นะพอมีช่องว่างแม่งก็ถอดคำพูดไปแจ้งจับ นะพวกนี้ไม่มีหาแล้วแม่งจับอย่างเดียวนะ นะวันๆก็มีข้อมูลพวกก็ส่งลูกน้องไปแจ้งตำรวจ เพื่อนๆผมเป็นตำรวจก็ต้องแม่ต้องออกหมายเรียกไม่ออกหมายเรียกเดี๋ยวแม่ก็โทรมาบอกว่าเดี๋ยวกูจะเด้งมึงย้ายมึงให้ไปอยู่นราธิวาสนะตำรวจมันก็ต้องกลัวหาธรรมดาผมก็คุยมันก็ต้องกลัวพวกนักการเมืองผู้มีอำนาจ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็พยายามพูดมันอยู่ภายใต้กฎหมายไว้รัฐธรรมนูญนะครับเข้าใจนะ อาจารย์ก็ให้ความรู้กันไปเรื่อยๆวันนี้วันหยุดก็ไม่ต้องมีอะไรกันเยอะ เอาแบบสบายๆใจอาจารย์ก็คุยสบายๆนะ YouTube ก็ สี่พันเจ็ดร้อย Facebook ห้าพันแปดร้อย ก็ตอนนี้เท่าไหร่แล้วก็หมื่นกว่าคนแล้ว นะครับก็ขอบพระคุณมากนะ TikTok เป็นไงตามมันเยอะๆนะติดตามโฮสแล้วขอบคุณมากครับ นะเข้าร่วมและติดตามด้วยอาจารย์ให้ความรู้กฎหมาย เออนะครับ นะครับตอนนี้ข่าวข่าวก็ไม่มีอะไรเลย เปิดไปช่องไหนก็มีแต่ดารา ดาราจะฟ้อง เอฟ ซี เนื่องจากไปด่าว่าอีดอกทอง <laughs> ข่าวประเทศไทยแม่งมีเงี้ย ก็เปิดไปอีกช่องก็ไปแล้ว ดาราทะเลาะกับเมียเนื่องเมียเนื่องจากเมียติดการพนันโอ้โหแม่งวงการดาราไทยนี่แม่งโคตรสร้างสรรค์เนี่ยเปิดไปช่องก็บอกว่าอะไรเนี่ย เออเออผัวดารามีเมียน้อยโอ้โหแม่งแต่ละช่องนะ โอ้ยดาราประเทศไทยนี่แม่งคุ้มเลยเปิดไปช่องก็เป็นเออเขาเรียกอะไร เออหม่อมอะไรก็ไม่รู้ไปยืนเยี่ยว นะพอโดนจับได้บอกว่าเป็นโซดาไอชิบหายนะเหมือนกับพวกรัฐมนตรี ค้ายาเสพติดบอกไม่ใช่เฮโรอีนมันคือแป้ง นะครับนะนะครับแม่งดูนะ คือข่าวพวกดารานักร้องนางงามประเทศไทยนะเปิดไปช่องก็เป็นไงดาราแย่งไมค์ เออนางงามสมีหลาบางดูคุณดูเปิดแต่ละช่องดูเรื่องดาราเนี่ย มันขยะจริงๆอ่ะ ใช้คำนี้เลยแม่งขยะเลยมันขยะที่หายแล้วไม่มีอะไรสาระเลยอ่ะ นะ ไม่เลิกกับผัวก็แย่งผัวเออ ไม่แย่งผัวก็แย่งลูก นะไม่แก้ผ้าพอแก้ผ้าก็โดนเขาด่าว่าอีดอกทองอ่า นะพอโดนด่าอีกะหรี่อีดอกทองก็โกรธจะฟ้อง วันไปเวียนไปเวียนมาเลิกกับผัวหาผัวใหม่ แย่งลูกแย่งผัวแม่งวนอยู่นะ อ่าไปช่องก็เป็นนักร้องอ่าใช่ไหมกลับมาแต่งกับเมียเก่าแล้ว ให้สัญญาจะอยู่กันจนวันตายจะไม่หย่าเป็นครั้งที่สาม ดารานักร้องนางงามไม่มีอยู่แค่นี้ เป็นนักร้องดังครับเป็นไงเออขอให้คำมั่นสัญญาจะแต่งจะแต่งเมียเป็นครั้งที่สามและจะไม่มีการหย่าเป็นครั้งที่สามนี่ครับสังคมว่าเรามันชอบแบบนี้ นำเสนอกันทุกวัน นะคนนี้ featuring อยู่คนนี้คนนี้ผมถามพี่น้องครับพี่น้องได้อะไรกับข่าวพวกนี้ นะดารามจะไปนอนกับใครก็ล่าสุดมาก็มีดารานะนะครับนางเอกดัง นะไปเป็นแก๊งไปเที่ยวทะเลอ่า เอฟ ซี ถามว่าคืนนี้นอนกับใครเพราะเห็นว่ามีแฟนเก่าเลิกกันแล้วมาพาแฟนใหม่มาถามว่านอนกับใครไม่ยอมตอบ นะ นะครับ เอฟ ซี ก็เลยด่าว่าอีกะหรี่อีดอกทองพอพูดแค่นี้ปุ๊บเป็นไงฮะเตรียมจ้างทนายฟ้องหมิ่นประมาทโอ้โหอาชีพผมแม่งก็รวยเลยฟ้องสี่สิบคดีเอาเอาเอาคดีละแสนนะคูณเข้าไปอะ สบายทนายสบายเลย ยุให้แม่งฟ้องไปเลยนะไอ้พวกนี้เงินมันเยอะพวกดาราเนี่ย เอาแม่งสี่ห้าล้านยุยงส่งเสริมให้แม่งฟ้องไปเลยจบ นะครับ โอ้โหนะฮะ นะ นะครับ เอฟ ซี ถามว่าคืนนี้นอนกับใครเพราะเห็นมีแฟนแล้วเลิกกับแฟนมากับแฟนใหม่ถามว่านอนกับใครไม่ยอมบอกก็เลยด่าว่าอีดอกทอง ไอ้นี่รายงานข่าวนะไม่ใช่ผมพูดคำหยาบนะผมแม่งเป็นคนตรงไปตรงมาไม่เคยก็ กลัวอะไรพวกนี้แล้วผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะแม่งเป็นใครก็ไม่รู้ไม่เคยดูไม่รู้จักอ่ะ นะพอมันเป็นข่าวมันมีคนมาถามผู้สื่อข่าวมาแล้วก็ตอบก็ให้ความรู้ไป เขาถามว่าคืนนี้นอนกับใคร ไม่กล้าตอบไงเพราะว่าเลิกกับแฟนเก่ามาแล้วก็พาคนใหม่มาเปิดตัวเขาก็เลยถามว่านอนกับแฟนคนใหม่หรือเปล่าทำนองนี้ไม่ยอมตอบก็เลยด่าซะหยาบเลย พอโดนก็ไปเป็นไงรับไม่ได้ นะแล้วเขาก็ถามว่าทำไมต้องนั่งทางขา ก็ไม่ตอบก็เห็นบอกพี่สาวมาตอบบอกว่าที่นั่งทางขาเพราะว่าเป็นไปตามหลักฟิสิกส์ ถ้าไปทางขาแล้วมันจะล้มอ่าไอเราก็ไม่รู้ไอเรื่องทางแข้งทางขาอะไรนี่ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะ นี่คือคือปัญปัญหาประเทศเรานะเนี่ยไอ้ข่าวพวกนี้นะโอ้โห ออกทีวีทุกวันเลยนะ สังคมได้ประโยชน์อะไรก็ไม่รู้ นะครับนี่เล่าให้ฟังนะของเรานี่มันเพจการเมืองกฎหมายวันๆแม่งอาจจะซีเรียสมากไปหรือเปล่าไม่รู้ มีแบบเนี้ย นะครับเนี่ยในวันๆเนี่ยเปิดไปดูนะมีแต่เรื่องแบบเนี้ยนะ แย่งลูกกัน นะนะตกลงกันหลังหย่าแล้วเนี่ยลูกจะเป็นของใคร นะครับ นะการตกลงกันหลังใบหย่าเนี่ย ตกลงกันแล้วในวันข้างหน้าก็ไปฟ้องศาลแล้วก็เปลี่ยนอำนาจปกครองได้นะครับนี่บอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครหย่าผัวเนี่ยถึงแม้ตกลงแล้วลูกอยู่กับผัวแต่วันนึงดีก็ลูกอยู่กับเมียก็ได้ถ้าผัวเลี้ยงดูไม่ดี เพราะฉะนั้นทำบันทึกตกลงไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วครับนี่เล่าให้ฟังไม่พูดตรงไปตรงมาเลยใครเข้ามาเห็นอาจารย์พูดจาพูดจาดีชอบใจก็แชร์นะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะ กด subscribe กดกระดิ่งถ้า TikTok ก็กดติดตามไม่ใช่เข้ามาดูดูแล้วก็จากไป นะเออหมดความอยากแล้วจากไปอย่าไปทำงั้น นะไม่ใช่มาดูอาจารย์พอหมดความอยากแล้วจากไปนะนะอย่าไปทำงั้น เข้ามาแล้วก็กดติดตามเชียร์เลยเพจอาจารย์เดชาดียังไงบอกเขา อาจารย์ไม่ต้องบอกเราอาจารย์ดียังไงเพราะว่าอะไรพออาจารย์พูดว่าอาจารย์เป็นคนดีไอ้พวกพ่อค้ายาเสพติดทนายของพ่อค้ายาเสพติดใช้เอกสารปลอมวิ่งเต้นอัยการมันก็บอกว่าอะไรดีอยู่คนเดียวคนอื่นชั่วหมดนะผมไม่เคยพูดนะผมคนดีนะผมบอกเลยครับช่วยประชาสัมพันธ์เพจให้คนมาดูรายการเยอะๆและถ้าดูแล้วมันดียังไงมันยังไงบอกเขา บอกพี่น้องประชาชนสำหรับคนที่อยากจะแชร์เพจผม ใครไม่แชร์ก็ช่างแม่งไป นะผมก็ไม่ได้ไปจ้างแจ้งบังคับขู่เข็นนะปืนจี้อะไร นะผมก็สไตล์แบบเนี้ยผมเป็นตัวของตัวเองแต่ผมเป็นคนพูดความจริงนะ